ปาดปูดปีดปาดพี่น้องครับลาบปลาพี่น้องวันนี้ปลาโขงครับพันเยียบเอามาให้พี่น้องเอ้ยโอ้ยเสียใจไหนกินอะเชฟไหมเนี่ย
โอ้
สบายดียามมื้อแรงพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วครับเชฟไหม
ว่าสิเฮ็ดอันทั้งลาบเหลื่อมทั้ง ลาบบันซอย
โอ้ลาบเหนียวลาบเหนียว
ลาบเหนียว
เออเอาเอาสำแดงสำแดงเจ้าพลากับมาตัวนี้โอ้ สบายดียามมื้อแรงครับผมพี่น้องครับ
ก็โฮมกันธรรมดา
โฮมกันโฮมกันทีมงานวอลเสบ้านคือจังสี่ตัวมืออื่นนี่สิมีที่เด็ดเด้
คือเก่า
มืออื่นสิมีการ ซอยจุเกิดขึ้นเด้ซอยจุครั้งยิ่งใหญ่ของทีมงานเด้
ตัวนี้แหละมาก
ไอ้ไส้เพิ่นส่งเงินมาให้แล้วได้โอนเงินมาให้แล้ว ซื้อซีนมาซอยจุกันมืออื่นเนี่ย
โอ้ย
แต่ว่ามื้อนี้มีปลาครับพี่น้องปลาน้ำโขงครับปลาสดๆนายพรานไปยามจันทร์ นะครับผมได้ปลามาตัวหนึ่งครับ
สปอร์เพิ่นฝ่าวเนาะ
เออปลาเพียตัวนี้โลกัวพี่น้องโลหกขีด
ตายมันตายเนาะ
โลหกขีดพี่น้องครับโลหกขีดปลาสดๆพี่น้องครับเนี่ย เออโถ เนื้อมันย่างงามเลยครับพี่น้อง
เออเอาอันเตียงหนึงมาก่อน
เพิ่นสิลาบซอยครับอันเออมันซ่าสิเฮ็ดลาบเหนียวเนาะมันซ่าเนาะ ต้องให้มันซ่า
ทุบทุบขูดนี่ได้บ่วะ นี่มาเลยเด้อ
ได้ขูดเฮ็ดลาบเหนียวก่อนเฮา
อืม
ลาบเหนียวตอนหนึงแล้วก็เฮ็ดลาบซอยตอนหนึง
แม่น
ขั้นสม ลาบเหนียวก็คือคือลาบปลาตองนี่พี่น้องครับ ปลาเพียก็เฮ็ดได้กันครับนี่คือปลาเพียน้ำโขงครับซื้อเพิ่น
ตัวนี้แหละยังแซ่บ
แต่ว่าทาง ร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่นก็เจ้าเอิ้นปลาอีกำนะครับอ่ะบางคนก็สิคิดว่า ปลาเพียคือหยัง ปลาเพียคือปลาอีกำนี่แหละพี่น้องครับอันเดียวกันเพียงแต่ว่าตัวนี้สิอยู่น้ำน้ำโขง นะครับส่วนปลาอีกำ ตัวนั้นสิอยู่น้ำน้ำมูลน้ำซีนะครับอันนี้คือปลาน้ำโขงนะครับ นายพรานเพิ่นไปใส่ ใส่ตุ่ม ใส่อันจัน
จันจัน
นะครับปลาเขาจันนะครับพี่น้องครับอุ้ยใหม่ๆสดๆนะครับ มาพี่น้องลาบปลาได้บัดในมื้อนี้มื้ออื่นนะครับเดี๋ยวเสียคลิปซอยจุสู่เบิ่งนะครับพี่น้อง นะครับอ้ายไส้ ทางสมุทรสาครโอนเงินมาให้จานร้อยว่าอยากเบิ่งทีมงานเฮาซอยจุตุ่มโฮมกัน
เอามาล้าง เลือดไหล
นะครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิเฮ็ดให้เอาแบบบ้านๆเลยพี่น้องครับ อันนี้ลาบแล้วเนาะ
หลับแล้วล้างน้ำ
ลาบแล้วลาบแล้วเอาเอาจัดไปจัดไปเฮา
เลือดมันไหลไหล
โอ้ยลาบเหนียวพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวคั่วหอมๆนี่พี่น้องสุดยอดเลยนะครับลาบเหนียวนี่ ขนาดไฟเดียวได้เนี่ย นี่นะครับไฟเดียวได้พี่น้องเอ้ยนี่นี่ขนาดไฟเดียวพี่น้องครับยังปานนี่เนาะครับ โอ้ยขูดเค็ดออกหลอนดีเนาะ นี่ครับปักยางงามเลย เจ้าลอกลอกหนังออกบ่บ้านนี่
หลอกนางแล้วเหรอ
เออลอกหนังเราไปฝากเนาะ
แมน
แมนแมนนี่คือลาบเหนียวเหมือนเหมือนลาบปลาตองนะครับ
สิได้ช่วยเอาเนื้อมันสุก
เอาเอาจานไปพระราเชฟพระรามานี่ครับเชฟใหม่เชฟใหม่ทั้งนี้เพิ่นสิเฮ็ดก้อย
ทุบบ่ได้
แบบว่าคั่นบักนาวคั่นมดแดงโอ้ยอย่าว่าบักนาวเอามดแดงซะมดแดงย่ามนี่อย่าหลาย
อุ้ยหลายเยอะแยะหมดแดง
ไปที่มันเกิดบ่
เออโอ้บักสะจวดมาติโอ้พะแนกบักสะจวดพุ่นน่ะโซลตั้งมาพี่น้องครับบักสะจวดเพิ่นอ้าวแก้ข้าวแก้ข้าว แอ
จางเชียงเพิ่นถามหา
โอ้ยจัดไปจัดไปพี่น้องเอ้ย อืมเอาไม้เชฟไม้น้ำแน่เนี่ย
เห็นหุงอยู่
แก้ข้าวแก้ข้าว นี่ใส่ไฟแฟตกล้องไว้พอดีงามเลย เอาเอาแก้ข้าวก่อน อ่า โอ้ยเสียหน้าเห็นเพิ่นคือเสียมากน้ำเสียหน้าเนาะ บุญทันแอร์เนี่ยเพิ่นมากขนาดนี้เนี่ยแนวเนี่ยอ้าวขันเบิ่งคลิปนี้ก็ว่ากันเด้อเสียหน้าเด้อเจ้าปะอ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 าเลย โอ้ย ขากหลายพี่น้องเอ้ย
เนื้อเนื้อพี่น้อง เนื้อปลาเนื้อปลา
มืออื่นมืออื่นมืออื่นซอยจุนะครับอ้ายไส้ทั้งสมุทรสาครถ้าถ้าเบิ่งคลิปอยู่นะครับเพิ่น ว่าเฮ็ด สู่พี่น้องป้องปลายเฮา แล้วก็เอื้อน ผู้เฒ่าผู้โถมากินน้ำในเด้อแล้วว่ามืออื่นนะครับได้ครับอ้ายครับตอนนี้ผมรับทราบแล้วนะครับ ส่วนเงินก็ได้รับแล้วนะครับอ้ายนะครับเดี๋ยวมืออื่นจัดการให้แต่ว่าตอนนี้ทีมงานเฮา ต้องราบป่าซะก่อนนะครับขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ครับให้กำลังใจกับทีมงานจัดร้อยผู้บ่าวบ้านบ้าน นะครับกินอยู่แบบอีสานบ้านเฮา
เออแบบนี้ไปนี่มัน
นะครับพี่น้อง กินแล้วกันนี้ไปนี้มัน
บ่ได้ก็วิ่นเนี่ยก็ขึ้นมาโฮมกันคือเก่า
โอ้
ผู้เพิ่นได้มาเพิ่นกินบ่เป็นซ้ำ
โอ้กลางโอ้กลางคืนนะที กลางคืนมาร่วมกันกลางเว้นจังหนีไปนี่มัน
มีเวียก
มือเราเสียเวลาใดมืออื่นยามมื้อแลงบ่
ยามแรงแล้วเวลาเดียว
จะมันคำอะไรได้เสียงไฟ มันมันมันสิมีบ่มีเสียง
เออก็จักจักสี่ห้าโมงนี่ล่ะ
เออ
ห้าหกโมงแล้วบ่ให้มื้อ
คันคันเป็นดีก็กินเที่ยงก็ได้แต่เที่ยงก็สิบ่ว่างที่ก็ค่าส่งบักแง้วอยู่มื้ออื่น
อืม
คือกันล่ะก็สิมีเวียกคือกัน
เนี่ยบ่ทันได้กินอีกนี่ยาไทยจ้ะ
เอา เอาช่วงแรงเนาะ
แม่นเดี๋ยวสิได้อยู่ไปอีก
เนื้อปลา
ติดข้าวสุดท้าย
เนื้อคืองามแต่
กินยาไทย
เด้อพี่น้องเด้อ
งาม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 
เนื้อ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 ปลา
มามามาพี่น้องครับผม ปลา
ปลาจะได้มันเนื้อแน่นดี
โลหกขีดนี่ครับการเฮ็ดลาบเหนียวพะลาบะนี่ ต้องลืบออกจากหนังมันนะครับพี่น้อง
ถ้ามาแวะไม่ตัด
พระของเมื่ออาจารย์ร้อยว่ามันเหียนเบิดแล้วว่า
หีบ
หลายหลายไปเอาเลยไปเอาเลยอยู่เฮือนสองกระถางคุณ
อยู่เฮือนเปื่อยเบิดละ
ผักหอมข่อยสองกระถางคุณไปเอามาโอ้ยเนื้อก็สวยแต่มันซะ
สวยๆบ่ใส่ไฟบ่ได้เด้อนี่แม่นอยู่
เออโถงามงามพี่น้องงาม
สีชมพูเอาตองเลยเนาะ
นี่ครับบ้านนี้ครับฟักเนาะฟักแล้วก็ไปตำมันวะ
แม่น
อืมเอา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  คำแล้วพี่น้องคำแล้วก็ซอยกันเฮ็ด
ซอยซอยตอนตอนแล้วตอนอื่น
อืมหนังทวงนะ
ตอนสอนเนาะ
นี่คือการวิธีการทำปลาปลาเพี้ยสดๆหรือว่าปลาน้ำโขงสดๆนั่นเองนะครับ บางท่านอาจจะเคยชิมเนาะผู้ใดอยู่ลุ่มน้ำโขงอาจจะเคยชิมเคยรับประทานนะครับพี่น้องครับแต่ว่า ทีมงานบ้านจานร้อยได้กินดูอยู่ก็เลยเป็นเห็ดของๆในยักหน่อยนะครับ อันนี้คือสิลาบเหนียวๆแบบปลาตองครับเหตุผลที่เอาหนังออกจากเนื้อเพราะว่าเฮาสิเอาเนื้อไปฟักนะครับ
เอ้า ติดติดดื่มตัวนี้
อืมเอา
ซอยอีก
ซับนี่ก็ได้เป็นโคกคุณให้พี่น้องนะบ่แม่นหน่อยเด้อนี่
อุ้ย ขึ้นจะได้นี่
ต้มน้ำปลาแดกข้นใส่บัดนี่ อืมคัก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 หัวหน้าเอ้ย
จะเอาหลอดครับเนาะเอาไปติดหนังนี่
เออเออ เอาหนังหนังมาไว้ฟักใส่กันเด้อ
แม่นอยู่
หนังก็ต้องเอาใส่กันมันจังเสียบเอาจัดการละบัดนี้
เอาไว้นี่ซะก่อน ขั้นตอน
ต่อไปก็จะเป็นการหั่น หั่นแล้วก็จะฟักบ่ทุบก่อนบ่ เอาแล้วแต่เจ้าเอาถนัดเจ้ารถ
โอ้บ่สุกดอก มันสิเป็ดหน้าเป็ดหลัง
อืมเอาเอา
ฟักโดดๆเอา
นี่ ต่ำมุนๆบาดพี่น้องเอ้ยคือจังสิปนนะครับ แต่ว่ามันสีเหนียวตุยตุยเขาเลยเลยคือจังลาบปลาตองนะครับอ้าวเดี๋ยววิธีการเฮ็ดจะมาเบิ่งน้ำกันอีกทีหนึงนะครับเฮ็ดลาบเหนียวเป็นแนวไหนรอติดตามอีกสักครู่ครับ
ใช่
รอสักครู่รอสักครู่ส่วนตัวนี้ เราจะทำเป็น ก้อยใส่ไข่อันขั้นขั้นหมูแดงนะครับผมก้อยเป็นตอนนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับไฟนี่ส่วนกระดูกกับหัวมันกลางมันก็ต้มสมสดพี่น้องเอ้ยเอารอสักครู่เดี๋ยวรู้ด้วยกันรู้ด้วยกันแล้วครับพี่น้องครับเอาแล้วฟักแล้วครับอันนี้คือเฮ็ดลาบเหนียวแบบปลาตองครับพี่น้อง
แต่งฝักทีละหน่อยจะบ่ฝง
อ่า พลาเป็นคนฟักครับพี่น้องครับนี่แน่นอนเลยเอาจัดไปเอาเอ้ย
ของถนัด
ของถนัดมักฟักขนาด
มักฟักมักฟักมักฟันตัว จะปรุงแล้วบ่ถนัดปานใด
ต้มน้ำปลาแดกไว้แล้วบ่
บ่ต้มหรือว่า
เอาฟักซะก่อนอันนี้ ต้มน้ำปลาแดกไว้แล้วก็ฟักมุนๆบาดให้เฮากัน คนดีๆพี่น้องเอ้ยมันก็สิเหนียวตุยๆนะครับพี่น้อง
ตำจักหน่อยเด้อเพราะว่าอย่ามันเหี่ยลงผึก เอาข้างนี่ก่อน
เอา บ่ฟ้าวบ่ฟ้าว ไปเรื่อยๆนี่ครับเนื้อใหม่ๆสดๆพี่น้องครับนี่
บ่อัน เอาข้างอันนี้มา
บ่ฟ้าวบ่ได้ได้เพิ่นสิเกะเพิ่นสิมา
หิวข้าวแล้วบ่
โอ้ย
โอ้ยผักนี่ยังแน่นมึงดู
เอิ้นพยากรณ์ได้ไหมยัง
ใบบักกอก ใบบักกอกผักกระโดนบักกะถินอ่อน
คุณเลิศ
ผักอีเลือดเตือดเตืองโอ้เอาไป
พักเกี่ยวหัวพักเกี่ยวหัว
อันนี้ อันนี้หม้อต้มครับพี่น้องครับนี่ใส่บักขามแล้วบ่ ต้มสมสด
มือหนุ่ม
ทางนี้เออเอาฟักเลย เออคักหลายพี่น้องเลย
เนื้อมันเสียดีเดี๋ยวบ่ทันได้ขันมาเล่น เริ่มเห็น
โอ้เริ่มเหนียวแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่ม เริ่มจะเป็นอันนี้แล้ว
ใจเย็นๆ
น้ำปลาแดกก็ต้องตั้งใส่แก๊สเลยเนาะ
แม่นอยู่
นี่ใส่แก๊สนี่เลยน้ำปลาแดก แต่หม้อต้มเดี๋ยวก็สิปรุงก่อนบัดนี้เดี๋ยวจานร้อยสิปรุงหม้อต้มก่อนพี่น้องเอ้ย ต้มสมใบมะกรูดเขาจะใส่มาขึ้นเบิดแล้วบ่เนาะ
จะมาได้ส่งไม่ได้ขอจะน้ำตัวนี้เฮ็ดละ
โอ้น้ำก่อนบ่
เอาน้ำตัว
เออเอาเอาทีมงานทั้งนอกว่าสิเอาน้ำก่อนบ่ทันได้ปรุงหรอกซั่นเอา น้ำเดือดแล้วล่ะ
ลวกปลาแดกกัน
แหมทางนอกบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดต้มมันสดดุกมันนำสดน้ำกระดูกมัน
นั่นล่ะก็สิเฮ็ดให้ต้มนั่น
อันละสิลวกปลาแดกก่อนมันสิ เพราะว่า
แต่ว่ามันเดือดแห้งแล้ว
เออเออ
เอาเฮ็ดจะได้ก็เฮ็ดไป
นี่นะขอเอาโค้งมันก่อน
ปุ้ยเจียว เจียวขี่ปลาพี่น้องเอ้ย
ครับ บีจังไดมาตรงเลย
ปื๊ดโต
ขมเป็นขมเลยบาดนี้
อืม มันขนาดเลยเด้นี่ปาดบีบ่นั่นดำๆนั่น
อืมบีเลยนี่
โอ้ยห่วงบีพี่น้องห่วงบีห่วงบี
เอาตอนแบบตอนแซลมอนแล้วเนาะตอนบางๆเนาะ
นะ
ใส่ลูกพี่
เอาตอนคือตอนแซลมอนเนาะ
อืมอืม
โอ้ตอนมันบ่ซาซิมิบ่ เมื่อตอนลูกพี่มันคืองามแต่นี่ ปาดโต อันนี้คือสิก้อยเนาะตัวนี้เนาะขั้นก้อยเลย
หือจ้ำจ้ำจุ
นั่นละจำจู้นั่นละ
นั่งท้องนั่งท้อง
แต่ว่าต้องขั้นหมูแดงก่อน
อืม
โอ้เพื่อนร้องนี่ก็คัก กระดูกมันนี่กับหัวมันนี่ก็สิต้มเดี๋ยวจานร้อยสิต้มเองพี่น้องเอ้ยต้มสมๆสดจากบาทพี่น้องครับ เอา อืม
นี่คือหนังท้อง
ปานเอาบุญบ่นี่นี่หนังทองมันสุดยอดเลยตัวนี้ นี่ครับพี่น้องครับ หกบีเขียวเงาๆพี่น้องครับหกบีแม่งเถอะ คักคักคัก ปลาตัวเดียวกินได้เบิดบ้านกินได้เบิดเฮือน นี่ครับซาซิมิปลาสดๆคั้นมดแดงว่าซั่นลูกพี่ว่าแล้วแล้วเนาะเคียงนี่เนาะ โอเคครับผม ยังแต่สับกระดูกบัดนี้ฮะ
อยู่เนี่ยมัน
หัวมันกระแพแล้วเรียบร้อย อันนี้ไปอู้บ่นี่ บีมันเอาไว้ซะก่อนเนาะ
เออกะทิเจียวมันละ
เอาเฮ็ดเฮ็ดก่อน
เจียวจำนะ เจียวขี้ปลา
เฮ็ดเถอะ ไปเข้าไปเบิ่งทางในตัวเอาเลยเอาเลยสับเลย
เด้อ
เข้าไปเบิ่งกับพลาต่อทางในครับพี่น้องครับบัดนี้เฮา เอาแผนกตำบัดนี้
เห็นนอกนี่บ่ได้
ตำพร้อมกันบ่
โอ้ยหมาหน่อยสองตัวไรนี้ไหมนี่ เอ้ยออกไปลูกออกไปออกไป
ผู้ซอยตัว
มากวนพระเขา ผู้ช่วยบ่ ออกไปลูกออกไป ออกไปแล้วแล้วสองตัวเนี่ยโอ้
เจ้าของมันอยู่ไหนมันก็บอกเจ้าของเติม
ย โอ้ย เฮ็ดแนวกินอยู่เอาหมาเขามากวนบัดนี้
ลูกมันตัวหัน
ออกไปลูกออกไปลูกไป เออออกไปบนไปทั้งปุ่นไป โอ้ยกูจับลงหมอซะเนาะ
นักเลงได้มาบัวขาวได้
กูจับลงหมอซะเนาะเบิ้งเบิ้ง
กูจักซื้อแล้วบ่
ไปไปไป ยังบัดนี้โอ้ซีนมันอีกโอ้ตัวนี้ยังคักซับซะกันเลย อันนี้เตรียมจะตำแล้วครับพี่น้องครับตำเลยบัดนี้
เลี้ยงขาใหญ่ก็มา
เดี๋ยวก่อนนะถามกัน
โอ้ตายกันหมดบ่เอาสัตว์เอา
ตำถึงตำทีเดียวใจเย็น
เอ้ยตัวลาบเหนียวลาบเหนียว
พลิกไปเรื่อย
นี่ครับพี่น้องครับเอาลงก็จังสิ ตำให้มันเหนียวเหนียวให้มันขึ้นน้ำปลาแดกดีๆหมดแล้วครับ โอ้เสียงปากว่าแม่นอาบุญแอวเนาะ คักเนาะหัวหน้าเนาะ
ทำไมถึงงั้นเขาว่าพระราเนี่ยเอาเมียแล้วนี่
โอ้ เตี้ยกันอยู่แม่นเขาว่าปลาเมียเลยติ
เสียงฟังดังปานนี้
ว่าขอข้างแกขวางเนาะ
ธรรมดา
โอ้ คัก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 เอ้าทางนี้จังไหนบาดนี่ แน่เอาปลาลงแล้วครับพี่น้องทางนี้ครับ ถ้าได้ใส่บักสมง่ายดอกเอาให้เจ้าเฮ็ดก่อนนี่บอกโอ้
มีกี่อัน
ใส่มัน กับบีมันเสียดแก้วพี่น้องครับ แก้วขมๆมาสั่นเพิ่นว่า ฮะเตรียมการเตรียมการบัดนี้
ขวดใส่นี่ดิจ้ะ
เฮ้ยไม่ยังละบัดนี้
เดี๋ยวเอาเอาหัวตั้ง
โอ้น้ำปลาแดก
ตัวนี้น้ำปลาแดกสิใส่ลาบ
เอาไว้ใส่ลาบเหนียว
แมน
โอ้ยคักคักพี่น้องครับ
วันนี้ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่มน้ำแล้วก็จังปรุงว่ะ
เอาเลยได้ป่ะ
เออเอาโอเคเดี๋ยวสิปรุงให้ตัวนี้ใส่สมใส่หยังเนาะ ไปบักกูดข้างหัวเส้นไข่ลงไป อันนี้คือเฮ็ดลาบเหนียวครับพี่น้องครับนี่ ลาบเหนียวแบบปลาตองอันยังวะ
ขั้นตอนตำแล้วครับ
โอ้ขั้นตอนตำพี่น้องครับ
โอ้ยเอาของขวดใส่น้ำจังบ่มึน
นั่น
เออเอามาใส่
เอาเอาเอาจัดไปจัดไป
น้ำเนี่ย ใส่น้ำจัง
โอ้ข้าวขัวลงแล้วข้าวขัวลงแล้ว
มันจะแข็ง
เออมันจังแขนจังหอม ข้าวขัวกับขัวเองพี่น้องเอ๋ย หอมขนาดบาดนี่ บักพริกลำบ่
หอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บักพริกจังเอาน้ำก้นบ่ ข้าวขัวก่อนเนาะ
เพิ่งมันมุนก่อนเดี๋ยว
ตำใส่ข้าวขัวพี่น้องครับ รอน้ำปลาร้าเราเย็นๆก่อน
น้ำมะขาม
นี่น้ำปลาร้าเนี่ยเอาลงครับอันนี้โอ้บักขามใส่ต้มบ่มาขอใส่ให้สั่น เอาให้ปลาร้าตำน้ำนี่ก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวปรุงน้ำต้มแป๊บนึงครับเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำเพิ่นไหม
ไปเรื่อยๆครับ
ขอก่อนปรุงต้มปลาก่อนก่อน
อืม
เนี่ยโอ้ย
ไหน
โอ้นี่ตัวนี้คือสิขั้นบ่ลูกพี่
เอ้ยน้ำเหือนน้ำเหือน
อันนี้สิขั้นหมูแดงเนาะ
จำ
โอ้สิขั้นหมูแดงสิจำว่าซั่นว่าเอาเอา ใส่ละหม้อต้มข่อยบาดนี้เรียบร้อยแล้วเด้ทั้งนี้ ใส่ละหนังมันสุกแล้วบอกไหม ไปใส่ลาบเหนียว
เออ
เนี่ยเนี่ยคักบ่เออมาแล้วครับพระสังกระจาย <laughs> พระสังกระจายมาแล้วสุเรมาแล้วสุเรมาแล้ว โอ้น้ำมันนี่เขาท่าอะไรภาษาน้ำต้มปลาแดกไม่ใส่บีเพราะมันนี่คือเขียวๆแม่นอีหลีอ่ะ
ให้บีเนี่ย
บ่
โอ้ย
เออโอเคโอเคเอา
เติมพริกผงลงไป
เนี่ยลาบเหนียวใส่พริกป่นแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย
ช่วยเราข้าวหอม
หนวดไปเรื่อย
โอ้ยคัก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  จวดจวดพี่น้อง ต้มปลาเริ่มสิหอมแล้ว หุยหุยแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกพี่เสี่ยงสิไปหาขั้นมดแดงบัดนี่
ผู้ไปหาหมดแดงบ่มาเดี๋ยวจะ
จ้า
จะ
มากับมา
โอ
มาหามดแดง้
นี่นี่
ใจเย็นจังหน่อยกับมา
สิขั้นสิขั้นมดแดงครับพี่น้องครับ
หอยพักบ่ได้หอมมาบ่ช่อยบ่ดิ
นี่ได้หอมมาแล้วหอมมาแล้วหอม
มาอยู่บ้านได้ช่อยโอ้มา
เอาผักหอมโอ้บักพริกดิบข่อยตัวนั้น
ช่อยหอมก่อนพี่น้อง
เธอผักหอมเธอบักพริกมาแต่เฮือนข่อยเบิดตัวนี้แน่นอนแต่ว่าของข่อยปลูกได้กินย้อนอยู่ตัวนี้
อืม
อืม
พักอันนั้นก็มีอยู่
เป็นยังไงหัวหน้าเหนียวไป
อุ้ยเหนียว จนจนถึงโค้งสามก็จะขึ้นเลย
เอาคือมีหอดตอนลูกโดดน้ำเตียน
เออหนังทองมัน
ตำใส่กันเลยบ่โอ้ดังพื้นท้องมันเนาะ
ตำหมูบวบ
เออลูกโดดลูกโดดฮะ
โอเคครับ อ้าวซอยผักหอมมาเดี๋ยวนี้
เอาใส่น้ำรองเนี่ยจังหน่อย
อืมบักพริกดิบจะซอยใส่เด้อกินกับเอาเด้อ
บ่ช่วยแล้ว
ลองพูดดับเร็วเป็นลองกันเลย
ลองอย่างลองใส่จวดนะเออเอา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 จัดไปผมบอกน้ำเด้อเอาสักก่อน ขามก่อน มามามาบาดนี่พี่น้องเอ้ย
มามาไง นี่ดิพูดถึงว่าคนแบบ
จวดจัด
เต็มหก
โอ้แม่ยานางกับมาบาดนี่ มามาแม่ยานางมามามา
เก้า
เออให้แม่ยานางได้แก่ข้าวแม่ยานางมาแล้วพี่น้องแม่ยานางมาแล้วได้พักยังแน่แม่
ผักหลายอย่าง
อุ้ย
กินกับลาบ
กินกับลาบแล้วโอ้ลาบปลา
อืมหลับปลาเหนียวหลับเหนียว
ผักใส่ตัวนี้แม่
ผักใส่ผักกาดผัก
ผักใส่ผักกาดหินเนาะบักเขืออู้คืองามแต่บักเขือน่ะ
เกลือจะว่าย่านบ่ซื้อมันฟังเลยที่นั่นเกลือเกลือหยังเกาะ
บักเขือบักเขือ
เพื่อนในสวนเพิ่นแล้วปลูก
บักบักเขือ
โอ้แล้วต้องเอียงต้องไปดู
เอง
บักเขือตอร์ปิโด เอาบ่บักสะจวดบัดนี้มื้ออื่นสิพาเฮ็ดซอยจูเด้อมื้ออื่นเด้อโอ้ยคักแล้วเอาเอาควักไวๆโอ้ยยกควักไวๆพี่น้องเอ้ยอ่ามาคือหน่อยแท้แล้วว่ะ <laughs> แซ่บๆว่าซั่นว่ามื้ออื่นสิพาเฮ็ดซอยจุยาย
น้ำลูกน้ำหลานอ่ะ
ลูกพี่เราลูกพี่เราโอนเงินมาให้มื้ออื่นสิพาเฮ็ดซอยจุ
เอออ่ะอ่ะ
เนาะ
นี่ตัวมันแม่น
ฮะไม่หยังล่ะ
พ่อแล้วบ่ได้เมียดอก
เออเออโอ้
โอ้ยโคกสิแตกหรอโอ้ย
เอาแล้วเอาแล้วนำแล้ว
น้ำได้บัดนี้
โอ้กูน่ะมุนเลยปุ้ยไม่หยังล่ะล่ะแล้วตามมาทางนั้น มดแดงบ่
หมดเออเลยแต่ไข่มัน
อิหยังมันใส่ใบประกูดติเดี๋ยวขอจังหน่อยใส่ต้มปลาเนี่ยนี่
อืม
ถ้าได้ใส่ต้มมันอยู่นี่
เอาสิช่วยใช้น่ะ
เพิ่นสิช่วยใส่หยังบุ
เอามาใส่ต้มปลาได้น่ะ
แม่นบอก
บ่ได้ใช้นี่ พอแล้วมันสิไก่มันหิว
แม่มันก็มีอยู่ดอกอยู่ทั้งลุม
นี่ใส่ต้มปลาควายเนี่ย
ใบมะกรูด
เอาทั้งไข่ทั้งแม่มันนี่แหละ
บ่ต้องตัด
อะไรก็มดแดงติลูกพี่โอ้ย
ใส่ฝา
ขันมดแดงไข่มดแดงมาดิ
จังบานมันจะห้อยบาด
อืมขากบัวบาดนี้ทั้งไข่หน่อยน้ำเนาะลูกพี่เนาะ
อืม
เอาขันใส่นี่เนาะเอานี่เนาะ
เดี๋ยวเอาใบตองออกก่อนให้
อืมพี่น้องเอ้ย
หอมอย่างนี้ครับหิว
มันใบตองอย่าง
เอาจวดจวดจวด นี่ยุบใส่ยุบใส่ลูกพี่เอาตัวสมๆใส่ลูกพี่เนาะ
อืมถ้า
นี่
ไข่มันก็ใส่กันละ
โอ้แม่เปี้ยงก็มีอ่ะ อืดไม่หอดแม่เปี้ยงลูกพี่เอ้ย
ยุบใส่กันหล่นมันใส่กันเลย
โอ้ยขากหลายพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวแต่งผ้าเข่าแล้วจะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องมาเดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดกับเขาซอยทีมงานก่อน นะครับขัดมดแดงแล้วทั้งนี้ ลาบเหนียวก็สิแล้วแล้ว อ้าว
เอามึงตัวเหิงไปได้เดี๋ยวสิคน
โอ้ยเอาไปไงจุดจัดการเองเลยบัดนี้ จุจ้าจ้าจุจ้า เนี่ยมันต้องเอาหอดมือแม่ใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับ ผู้เฒ่าโบราณประเทศแซ่บตัว ของแท้เลย
เนาะใส่ผู้เฒ่ากิน
น้ำปลาแดกเนี่ยต้องค่อยหยอดไปเรื่อยพี่น้องเอ้ยให้มันเหนียวไปเลยเนาะยายเนาะ
กูอันย่านพวก
เอาเดี๋ยวแตงปลาขาวแล้วจักว่ากันพี่น้อง ขออนุญาตบาดค่ำต้มปลาคอยสุกแล้วบัดนี้ ซิมต้มปลาแล้วก็เรียบร้อยครับพี่น้องครับบัดนี้
เกียน
มาพ่อกันตอนแตงปลาขาวครับผม
กี่มันก็ตามหาแต่เมียอ่อนเนี่ย
ร้อยครับพี่น้องครับนี่คือลาบเหนียวครับพี่น้องลาบเหนียวปลาเพียนะครับแล้วก็ต้ม
ไปไปไปมาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวขอจะย่าง
ต้มปลาอันนี้คือเจียวนะครับนี่ อันนี้คืออันนี้คือแบบเพิ่นว่าจ้ำนะครับพี่น้องอันนี้คือใส่หมดแดงก้อยย่างดีใส่บักพริกพร้อม
ฮะ
นี่สิกินให้เบิ่งนะ
นี่ลาบเหนียวครับพ่อใหญ่เราลุยแล้วครับนี่ มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันนะพี่น้องเด้อบาดนี้สุขูสุคนครับ
เล็ก
ทางในก็มีผ้าบ่ทางในนั่นน่ะผ้าเข่าบ่
นี่แล้วน้ำห้อน
เอาตุ้ยใหญ่ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
น้ำห้อนมันเป็นไงคนหลับอ่ะ
โอ้ยขากหลายบาดนี่
มันไม่ใช่หนัก
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับใส่ละสุเละมามามาสุเละสุเละสุเละ โอ้ยผักนั่งอ่างหญ้าพี่น้องเอ้ยขากหลาย
บ่กินดิบแต่ว่ากินจ้ำมัน
คนน่ะ
บักเมื่อบักไม่บักตั้งบักกัน
มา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 
ตัวนี้ของขม
กินข้าวแรกน้ำกันพี่น้องครับ
เพิ่นเอาไปเบิดแล้วบอกคันเพิ่นเอาไปเบิดขอในผ้าใน
อ้าวจวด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 กินข้าวแรกน้ำกันพี่น้องกินข้าวแรกน้ำกันจวดจวด
ฮะ
แต่งมาสองผ้าคนหลายหลายพี่น้องเอ้ย
บ่เพิ่นเอามาอยู่บ่ทางในไปขอทางในมันสามสิบพุ่น
ตุ้มโฮมตุ้มโฮมกินข้าวแรกน้ำกันครับพี่น้องครับเบิ่งทางในน้ำ
คนสามคนพุ่น
อันนี้คือผ้านอกครับพี่น้องครับผ้านอก
เขาเจ้าภาพบ่ได้มา มีแต่เรา
พี่ผ้าในอยู่พี่ผ้าในบัดนี่อีกผ้าหนึ่งพี่น้องครับนี่ โอ้ย สองผ้าสามผ้าบ่นะคนหลายเด้เฮือนนี่เนาะเด็กน้อยแซวแซว เอ้ากินข้าวแรกน้ำกันพี่น้องครับขออนุญาตบัตรค่ำบัดนี่ ขออนุญาตบาดข้ามจัดร้อยผ้าพี่น้องกินข้าวแรงก่อนเด้อครับเด้อบาดนี้เด้อสองผ้านะครับน้ำกันนะครับผมบาดนี้ทั้งนอกกับผ้าหนึ่งทั้งในกับผ้าหนึ่งนะครับพี่น้องครับมากินข้าวแรงน้ำกันน้ำทีมโดยแม่ยานางครับผมแม่ยานางคนเดิมคนเดิ
เอิ้นแต่มันเกะบ่มันเด็กบ่ได้มา
ม
โอ้ยหัวขาวไปแล้วล่ะ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เกกับมามาสลัดสุเรหอดไป
ยังเดี๋ยวเป็นมันด่าบ่
มาพี่น้องครับกินข้าวแรงน้ำกันครับ
มันด่าบ่
อันนี้ป้นเขียดยายสมเอาให้มา แล้วแล้วก็ตำเห็ดตำเห็ดน้ำ มาพี่น้องครับกินข้าวแรงกันพี่น้องเด้อแซ่บๆนัวๆครับลาบปลาเพี้ย
กินลาบปลาเด้อว่าเพิ่นเอิ้นมันไม่ติ๊กเด้อขออันนี้ก็
จ้ำปลาเพี้ยนะครับ ปลาน้ำโขงพี่น้องแล้วก็ทีมงานเฮากินกันทุกคนทุกคนเดี๋ยวเบิ่งเสร็จคลิปซอยจูสู่เบิ่งบักสะจวดเบิดป่ะ
อ้าวหลงทาง
เอามาอีกมาอีกบักสะจวดมา โอเคพี่น้องครับขออนุญาตกินข้าวครับผมสบายดีอยู่ดีมีแห้งย่ำมาแรกครับพี่น้องครับผมลำลำเรื่อยๆสุขุสุขคนครับห่างหายจากโรคภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมอุดมสมบูรณ์สุขุสุขคนสุบ้านสุเมืองพี่น้องเด้อสาธุครับสวัสดีครับ
มองหาพัดลมนี่